ถ้าไม่ได้ทำงานที่นี่ คุณอยากทำอาชีพอะไร
เป็นเชฟครับ ชอบทำอาหารไม่ชอบทำงานครับ
นักแสดงฮะ
เฮ้ยแสดงว่าคุณเก่งเรื่องการแสดง
ที่สุด
ไหนดีใจ เฮ้ ไหนทำหน้าไม่ได้โบนัสสิ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วต้องได้สิโบนัสได้แน่นอน
เป็นไกด์ค่ะ
ไกด์เลยเอ่ย เฮ้ยเฮียไกด์ละ
เป็นไกด์ธรรมดานี่แหละค่ะชอบเที่ยว
ทำกราฟิกเหมือนเดิมแหละ ง่ายดี
เอ้าก็เป็นอยู่แล้วนี่
ไม่เอาแบบไอ้นี่ไงแบบ work from home ไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้หายากไม่รู้หาที่ไหนดี
ก็ที่JobThai ไงแพลตฟอร์มหางานที่มีผู้ใช้งานสูงสุดอันดับหนึ่งของไทย และยังมีอาชีพครอบคลุมมากกว่า 200 อาชีพ และยังมี 3 ฟีเจอร์เด็ดช่วยในการหางานที่ตอบโจทย์คุณ 1. ฟีเจอร์ Job Near Me ช่วยหางานบน location ใกล้ตัวใกล้บ้านคุณ 2. ฟีเจอร์ Job Near Metro ช่วยหางานตามการเดินทาง รถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดินทุกสาย 3. ฟีเจอร์ Work from Home หางานที่สามารถทำได้ที่บ้าน ได้ทำในสิ่งที่ชอบ พร้อมกับงานที่ใช่ และจริงๆ ยังมีวิธีการค้นหางานอีกมากมาย ค้นหาโอกาสที่ใช่ อาชีพที่เป็นคุณได้ที่JobThai ดาวน์โหลดเลย เย
เย้ เอ้ยเดี๋
้
ยวแสดงว่ากำลังหางานใหม่อยู่ปะเนี่ย
บ้า ไม่มี ไม่มีอ่ะ